เดมเบเล่ โหมดปีศาจ แฮตทริกแรก UCL สิบเอ็ด ประตูจาก แปด นัด อุสมาน เดมเบเล่ ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในชีวิต สิบเอ็ด ประตูจาก แปด นัดหลังสุด และนี่คือแฮตทริกแรกของเขาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เริ่มต้นความโหด เดมเบเล่สปีดแซงกองหลังก่อนซัดเต็มข้อ นำสองประตูต่อศูนย์ นี่แหละปีกตัวจี๊ดของจริง และนี่ลูกที่สอง จังหวะเข้าทำสุดเฉียบคม โจเอาเนเวสแอสซิสให้เดมเบเล่ซัดตูม โอกาสเดียวยิงไม่เหลือ และนี่คือแฮตทริก เดมเบเล่ โหมดปีศาจ กดสามประตูพา PSG ถล่มคู่แข่ง ฟอร์มโหดขนาดนี้ ใครจะหยุดอยู่ ฤดูกาลนี้ผลงานของเขาใน PSG ลงสนาม ยี่สิบห้า นัดซัดไปแล้ว สิบหก ประตูจ่ายอีก หก แอสซิสต์ ผลงานรวมในอาชีพ ลง สามร้อยสามสิบเอ็ด นัดยิง แปดสิบสี่ ประตูจ่าย แปดสิบแปด แอสซิสต์ สถิติ นี้บอกเลย PSG เจอของจริง และนี่อาจเป็นปีที่พวกเขาคว้าแชมป์ UCL ได้สำเร็จ แล้วแฟนบอลว่าไง เดมเบเล่คือปีกที่เก่งที่สุดในตอนนี้หรือยัง คอมเมนต์กันมาเลย หากคุณชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ